สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาลักหมากม่วงกับสาวอน ลักมะม่วงเขา หมากม่วงภาษีเด้อพี่น้อง แม่นบ่ของภาษี ของบริษัทบ่ <laughs> เอาหลายๆ <laughs> เดี๋ยวมากินมะม่วงนำกันเด้อจ้า มะม่วงหยังอันนี้
อันนั้นแหละมะม่วงอัน ไม่อยากกับมะม่วงเขียวเสวย
โอ้ย ม่วงแรดบ่จ๊ะ เฮาไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ ลักของเพิ่นเอาหน่วยเดียวก็ได้พี่น้อง
ได้หมากนี้
บักหลายๆ เนาะ ต้นเตี้ยๆ นี่ก็เป็นหลาย เป็นดก เขาเจ้าปลูกบ่ได้หลายปีนะ เฮาก็สิไปหาเอาหมากใหญ่ๆ เนี่ยเนาะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ เนี่ย มาหานำกันเด้อจ้า มาซอกนำกัน เออ มีใบกะเพราอีกเนาะ มันกำลังเริ่มเป็นพี่น้อง หมากใหญ่ก็บ่หลายปานใด หางมดแดงบ่มีเนาะนี่ สวอนสิขึ้นไปเอาหมากม่วง <laughs> ระวังตกเด้อ <laughs> คนหุ่นน้อยๆ เนาะ ค่อยๆ ขึ้นแล้วหักเลยแหละกู <laughs> ติดตัวนั้นอีก ทางนั้น เทิงนั้นอีก
ฮังนก
ฮังนกบะ มีบ่นก มันไปแล้วปะจ๊ะ พอแหละ เอาหลายๆ จังนั้นเขาจับเฮ็ดเมียเฮ็ดอะไร ไกลได้ <laughs> ขึ้นได้ลงบ่ได้ ระวัง มันเหนียวเนาะ งามันเนาะ แสงที่มาแต่งแจ่วเนาะพี่น้อง กินกับมะม่วง มะม่วงก็ได้มาแล้วจ้า ข้าวคั่ว ใส่หัวหอมแดง ใส่ปลาแดกนี่แหละ กะปิ น้ำปลา แจ่วรวมฮิต ລວມມິດລວມຮິດ ເວົ້າຖືກເວົ້າຜິດ. <laughs> ໃສ່ນ້ຳອຸ່ນເດີ້ຈ້າ.
ເຈົ້າບໍ່ຄ່ອຍຈະບອກບໍ່ຊະ?
ກິນນຳກັນເດີ້ຈ້າ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ແຊບໆເດີ້ຈ້າ.
ຄືບໍ່
ມາເດີ້ຈ້າ ມາກິນສົ້ມໝາກມ່ວງ.
ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ສາວອນເດີ້ຈ້າ. ໄປລັກໝາກມ່ວງເຂົາເຈົ້າ. ເຮັດແບບນີ້ກິນ ມັນຈຶ່ງແຊບນະ. ບໍ່ມີແກ່ນ ໝາກມ່ວງມັນບໍ່ມີແກ່ນ. ກິນຫຼາຍໆໄປເລີຍ ມັນເຈັບທ້ອງໄປເລີຍ. ກິນໄໝ? ແຈ່ວປະສົມ. ໃສ່ໝາກເຜັດ ຖ້າມີກະທຽມ ຊອຍກະທຽມໃສ່ກະແຊບ. ມາເດີກິນສົ້ມ.
ໝູ່ຂ້ອຍລົງມາແຕ່
ອ້າຍນັ້ນລາວບໍ່ກິນເນາະ.
ເຮົາເບິ່ງງົວເສຍ.
ເອົາສະຫວັດເຕັມທີ່ແລ້ວເຮີ້ຍ.
ອັນນີ້ຄືກໍ
ຫອມ.
ຢູ່ໄດ້ແຫຼະ.
ນ້ຳກໍເຫ່ຍລະ ຈອນມາເລີຍ ນ້ຳຝົນ. ມາເດີ ແຊບໆ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
น้อยปีกไก่พี่ดีกว่า น้อยต่อกับไก่
กองก็อยากติงๆ ตากอง <laughs> เอาจอกเฮ็ด แซ่บอะ คลิปนี้ก็มาเท่านี้ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแสงมหาชัยเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย